อ่ะสวัสดีครับพบกับเดิมบางแบตเตอรี่แน่ สำหรับคนมาต่อยอดนะต่อยอดสำหรับรถที่ติดเครื่องเสียง นะครับ มีคน คอมเมนต์เข้ามานะครับ มีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์เข้ามานะครับใน บอกว่า ผมใส่ลูกใหญ่ เพราะ เวลาจอด เอาไว้ เปิดเครื่องเสียงใส่ลูกใหญ่เพื่อ เอาไว้ จอดเปิดไม่สตาร์ทเครื่องไม่มี switching คีบ มาดูกันนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแบตเตอรี่มันดีทุกยี่ห้อนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับบริษัทอย่าว่านะอย่าติงนะอะไรนะ คืออันนี้มาทำคลิปให้เพื่อนๆสมาชิกนะ ได้รู้ว่าเฮ้ย แบตติดเครื่องเสียงไม่ควรเปิด โดยที่ไม่มี switching หรือฟรีเครื่องนะครับแบตเตอรี่ออกแบบมาสำหรับเอาไว้สตาร์ทรถโดยเฉพาะนะครับ สตาร์ทแล้วเติมสตาร์ทแล้วเติมนะครับไม่สามารถจ่าย เอาไปจ่ายกระแสต่อเนื่องได้ นานนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันมีขีดจำกัดนะครับสตาร์ทปุ๊บแล้วก็เติมเลยเนี่ยอันเนี้ยแบตเตอรี่จะทนนะครับ เห็นไหมมันเขียวเขียวจริงแต่อะไรเกิดขึ้นครับ ป่อง ป่องทั้งสองข้างเลย เพราะอะไร เพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวมาเกริ่นก่อนเพราะอะไรมันถึงจะเป็นอย่างนี้ผมพูดย้ำแล้วย้ำอีกว่าอะไรครับ ในเมื่อแบตเตอรี่มัน low volt อยู่เนี่ย low volt หมายความว่าไง แบตเตอรี่ถูกใช้เปิดเครื่องเสียงไป แทบจะหมด แต่สตาร์ทติดอ่ะแต่สตาร์ทติดนะบางคันเปิดเกลี้ยงเลยเมาลืม สังสรรค์เฮฮากันจนลืมลืมแล้ว ปาสตาร์ทอีกทีอ้าวแบตหมด สตาร์ทไม่ได้บางคันเปิดไป 2-3 เพลง ไอ้เปิด 2-3 เพลงอะนะครับมันโหลดกระแสไปมหาศาล อันนี้พูดถึงรถคันเดียวนะครับรถคันเดียวนะ ถึงคุณจะใส่แบตลูกเล็กลูกใหญ่นะครับอันนี้พูดเป็นแนวทางเลยนะครับ ไม่ได้ไอ้นี่เลยคือเป็นความรู้เอาแล้วกันว่าไปเสริมเรื่องที่เฮ้ย ทำไมแบตมันถึงได้พังไวใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยในขณะที่แบต low volt นะครับในขณะที่แบต low volt เปิดเครื่องเสียงกินเหล้าเมาและลืม มันก็จะเกิดป่องอย่างนี้ป่องเพราะอะไร แบต low volt จะฉุดนะครับจะฉุด แรงดัน แล้วก็แรงดันอะปกติของมัน แต่ที่มันจะลงมาหาแบตก็คือกระแส มันจะดึงกระแสจากไดชาร์จ โถมมาที่แบตเต็มที่เลย เต็มที่เลยนะครับ เหมือนเราเอาแท้งน้ำไว้ข้างบนเนี้ย ไว้ข้างบนที่สูงนะ ถ้าเราเปิดก๊อกเนี่ยสุดเนี่ย ไหมถ้าเราเปิดก๊อกสุดเนี่ย มันก็จะไหลพรวดเลย ถูกไหมครับ ไหลพรวดเลยอะไรเกิดขึ้นครับ ป่อง แบตแผ่นธาตุเกิดการขยายตัวรับไม่ได้ กับปริมาณแอมป์ที่ไดชาร์จมันปล่อยมามหาศาลขนาดนั้นนะครับ นี่คือผมถึงได้บอกว่าได้ย้ำว่าเฮ้ยอย่าปล่อยให้แบตหมด ใช่ไหม ทำไมเปิดเครื่องเสียงต้องมีชีวิตชีพต้องสตาร์ทรถเพราะอะไร นี่ย้ำอย่างนี้นะครับ ฝากไปถึงพี่ที่คอมเมนต์ด้วยนะ เนี่ยคืออย่างนี้นะครับเคสอย่างเงี้ย มันเป็นเพราะอะไรแบตเตอรี่ครับ คนมีตังติดเครื่องเสียง โอเคไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าสำหรับ สมาชิกที่แบบ ทุนทรัพย์น้อยแต่แบบติดเครื่องเสียงแล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องการใช้แบต ที่มีความรู้ไม่หรือไม่มีความรู้แต่จำเข้ามานะครับเนี่ยจำเข้ามาว่าเฮ้ย ใส่แบตรถเครื่องเสียงมันต้องแบตใหญ่ๆแบตเยอะๆมันถึงจะพอ ที่ไหนได้นะครับมันก็เป็นอย่างนี้นะครับก็ยกตัวอย่าง นะ คือกฎแรงโน้มถ่วงคือมันไม่เกี่ยวกับไดชาร์จหรอกแต่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าเฮ้ยลักษณะมันคล้ายๆกันนะ แรงดันน่ะถ้ามัน ไอเนี่ยอยู่ต่ำกว่าแต่ไดชาร์จมันอยู่สูงกว่าเนี่ย ไอเนี่ยมันจะโหลดเอาโหลดไดชาร์จมา เต็มนะครับมีเท่าไหร่มันปล่อยสุดตัว ไดชาร์จอะนะ ถ้าไอนี่หมดมากไดชาร์จมันก็ปล่อยสุดตัว ปล่อยสุดตัวลองคิดดูซิว่ามันจะ มากขนาดไหนนะครับสมมุติว่าไดชาร์จ ของเพื่อนสมาชิก ที่เล่นเครื่องเสียง140 แอมป์ ติดมานะครับแบตลูกนึงใส่100แอมป์ใช่ไหม ใส่แบต100แอมป์แต่ไดชาร์จมัน140แอมป์ มันลองคิดดูที่ว่ามันจะลงมาเท่าไหร่ เห็นไหมครับแล้วแบตมันจะทนไหวเหรอข้างในมันเป็นตะกั่ว นะครับตะกั่วอ่อนๆน่ะ เอาไฟลนเอาไฟเผามันก็ละลายแล้ว แต่นี่ปริมาณแอมป์ที่มันมากๆพอมันโดนกระแสที่มันมากๆขึ้นมาแผ่นธาตุมันขยายตัวพอขยายตัวเกิดอะไรขึ้น แก้มป่อง แก้มป่องทีเนี้ยมันไม่หุบพอมันไม่หุบปั๊บน้ำยุบ ยุบปั๊บ ต่ำกว่าปริมาณที่มันจะจ่ายได้ ที่มันจะ เสถียรไฟเสถียรนะก็ โวลต์เสถียรนะแรงดันเสถียร มันก็เกิดอาการ anti discharge anti amp นะครับ แบตมันก็จะเกิดความร้อน พอทีเนี้ยมันเกิดความร้อนปั๊บ ไอแผ่นธาตุกับฉนวนกั้นระหว่าง บวกกับลบ มันจะวางกันบวกลบบวกลบบวกลบ ฉนวนกั้นมันบางนะครับเขาไม่ได้ออกแบบมาสำหรับ ให้ทนความบีบอัด มากมายขนาดนั้น พอมันโดนบีบอัดมากๆโดนกระแสจากไดชาร์จมาเต็มๆมันก็ติดกันพอมันติดกันมันเบียดกันมากๆก็ ทำให้แผ่นธาตุ กับฉนวนกั้นทะลุมาชนกับขั้วลบ บวกกับลบชนกันทีเนี้ยช็อตพอช็อตปั๊บ แบตร้อนจี๊ดเลยเหม็นเน่าเลยล่ะ จริงๆอันนี้เรื่องจริง ที่มันเสียง่ายๆเพราะอย่างนี้นะครับ ทุกคน มีคนเคยพูดนะครับมีคนเคยบอกเคยเตือนผมบอกว่าเฮ้ย ความรู้ไม่ต้องไปบอกหรอกไม่ต้องไปบอกเขาหรอกนะครับ รู้ แล้วเรื่องเยอะ เหมือนอะไรอะรู้มาก รู้มากแล้วเรื่องเยอะ แต่ว่าผมไม่ใช่คนแบบนั้น นะครับ ผมไม่ใช่คนแบบนั้น มาคิดดูแล้วตอนแรกจะทำคลิปแบบว่า เอาความรู้แบบแค่พอรู้พอแต่ว่า เอาให้รู้ไปเลยว่าเอ้ย คนที่เขาไม่รู้ก็มีคนที่เขารู้มากก็มี คนที่ชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีนะ นี่ก็คือผมก็จะให้ความรู้ อย่างบริสุทธิ์ใจใช่ไหมครับ โอเคไหมครับใครรักใครชอบใครเกลียดอะไรก็ไม่ว่ากันครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับอะไรที่ผมมีความรู้ อะไรที่ไม่มีความรู้ผมก็จะไม่พูดถ้าผมมีความรู้ผมก็จะพูดความจริงนะครับ พูดความจริงอ่ะคนไม่ค่อยเชื่อนะครับถ้าพูดโกหกอ่ะคนเชื่อเยอะมากด้วยนะครับแล้วก็ทำเพราะอะไรเพื่อทดลองว่าเฮ้ยไอ้ที่มันพูดอ่ะจริงไหมนะแต่ผมมีทักษะความรู้เรื่องแบตเล็กๆน้อยๆเอามาเสริมในการใช้ชีวิตประจำวันของเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับปู่ย่าตายายอะไรก็แล้วแต่พี่ป้าน้าอานะครับให้จำไว้ว่าเฮ้ยใช้แบตมันต้องอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างที่เคยใช้กันมามันก็จะพังไวสังเกตแบตจะพังไวมากเพราะว่าทุกวันนี้แบตเตอรี่ มันไม่เหมือนเดิมมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับโอเคนะครับโอเคนะครับอันนี้แบตกึ่งแห้ง กึ่งแห้งก็คือSMF ซีลหมดเลยMaintenance คือห้ามดูแล น้ำเลยก็คือเสียทิ้งเลยประมาณนี้ ไอ้ลูกนี้ก็คือเติมกรดมาจากโรงงานโอเครู้เรื่อง เดิมบางแบตเตอรี่ครับ